สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือ และรายการใช้จ่ายเงินในบัตรนักเรียนกันนะครับ มีวิธีการตรวจสอบง่ายๆ ในโทรศัพท์ของนักเรียนได้เลยครับ อันดับแรกให้นักเรียนเปิดเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ในโทรศัพท์ของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น Google หรือโทรศัพท์ของนักเรียนคนใดเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ก็สามารถเปิดใน Safari ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาในเว็บไซต์ nonwit.com หรือ nonwit.com และกดค้นหาได้เลยครับ เมื่อกดค้นหาเรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะปรากฏเว็บไซต์นี้ขึ้นมา ให้นักเรียนกดไปที่คำว่า โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาได้เลยครับ หลังจากนั้นหน้าจอจะปรากฏหน้าต่างเว็บไซต์นี้ขึ้นมา ให้นักเรียนเลื่อนหน้าจอมาด้านล่าง และกดที่คำว่าสำหรับนักเรียนได้เลยครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้ว รอสักครู่หนึ่ง หน้าจอจะปรากฏหน้าต่างเว็บไซต์แบบนี้ขึ้นมา ให้นักเรียนพิมพ์เลขประจำตัวนักเรียนในช่องค้นหา และกดค้นหา หลังจากนั้นหน้าจอจะปรากฏข้อมูลของนักเรียนขึ้นมา นักเรียนสามารถตรวจสอบข้อมูลวันที่ เวลา ในการเติมเงิน การใช้จ่ายเงิน รายละเอียดการใช้จ่ายเงิน และยอดเงินคงเหลือได้เลยครับ เพียงเท่านี้นักเรียนก็สามารถตรวจสอบยอดเงินคงเหลือ และรายละเอียดในการใช้จ่ายเงินในบัตรนักเรียน ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ อย่าลืมติดตาม YouTube Channel และ Facebook Fanpage โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ